ในชาวราศีกุมภ์ใครที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ อาจารย์จะบอกว่า ไหนลองบอกกับอาจารย์ซิว่าปัญหาเริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วหรือยัง เพราะว่าดวงชะตามันจะเป็นแบบ มันจะสมปรารถนาแต่มันอุปสรรคเยอะเหลือเกิน ฟังดูแล้วงงเนาะอืม สังเกตหน้าไพ่แต่ละราศีก็คือจะมีสิ่งที่ดีเนี่ยพยายามเข้ามา สิ่งที่ดีพยายามเข้ามาตรงเนี้ย สมมุติว่าถ้าเราเห็นปลายทางแล้ว แต่เก่งต้องบวกเฮงด้วยนะอ่ะ มูนิดนึง มูเตลูเสริมดวงเสริมบารมีกันหน่อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งต้องบอกว่าในชาวราศีกุมภ์นะคะ ทั้ง อุปสรรคก็จะผ่านพ้น แล้วก็สมความปรารถนาด้วย ถ้าท่านอธิษฐานหรือกำลังที่จะประกอบการสิ่งใด แต่ท่านจะต้องมั่นคงในเรื่องของ ในใจอ่ะที่ทำงาน คืออย่างน้อยท่านทำงานอะไรก็แล้วแต่จะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก แล้วก็ในดวงชะตาของท่าน ถ้าทำงานร่วมกับใคร หรือไว้ใจใครมากๆช่วงสัปดาห์นี้ไม่ได้ จะต้อง เก็บ เขาเรียกทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง เรื่องในห้ามออกเรื่องนอกห้ามเข้าพยายาม ดูแล ตัวเองให้ดี ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวกุมภ์ไว้ใจใครไม่ได้ นะ แต่ดวงคุณกำลังจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่า มีคนไม่กี่คนหรอกที่ปรารถนาดีกับเรา เห็นเราได้ดีแล้วก็จะรู้สึกดีไปกับเราด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรไม่ต้องไปบอกใครมากมายนักนะ เพราะว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่ากลุ่มดวงกำลังจะดีแต่มีศัตรูประมาณนี้นะคะ ขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พระพิฆเนศคณปตินะคะ ก็จะเป็นเทพเจ้าที่ คุ้มครองและก็ดูแลผู้ผีปีศาจอีกทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้น ใครอาจารย์เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีองค์พระพิฆเนศนะคะ ขอพรกับท่าน ในสิ่งที่กำลังจะทำและเข้าถึงในองค์พระพิฆเนศมากๆก็คือการทำสมาธิ สวดอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ขอให้สวดได้เถอะว่าโอมศรีคเนศายนมหา นับรูปคำร้อยแปดจบ พอสมาธิกึ่งปุ๊บว่าเราโอเคละ เรา เข้าภวังค์ในพระองค์ละ แล้วก็อธิษฐานเลย ขอให้ข้าพเจ้าอย่ามีศัตรู ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่คนรักคนเมตตา เพราะพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าที่ปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวง และเป็นที่รักของเทวดาทุกๆพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้น ดวงกำลังจะดีแล้ว มีอุปสรรคนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าถ้าอาจารย์เชื่อว่ากุมนี่ก็ไม่คงไม่ได้เอามาแบกอะไรเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเขาผ่านเรื่องอะไรมามากมายเหลือเกินนะ ทั้งเจ็บปวดทั้งระหว่างทางเจออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเจอเจอแค่เรื่องแค่นี้ คนอิจฉาเราหรือใส่ร้ายป้ายสี เชื่อเหอะว่ากุมไม่แคร์นะคะ เพราะฉะนั้นเดินต่อเป็นนิมิตหมายที่ดี แต่เดินต่อเก่งไม่บวกเฮง เก่งไม่มูเลย เก่งใช้แต่บุญเก่า อันนี้ก็แล้วแต่นะ ไปไม่รอดนะ จะบอกเลย เพราะถ้าไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย สองราศีแล้วที่ขึ้นแบบ ห้าสิบห้าสิบ เดี๋ยวจะดูนะ อาจารย์เชื่อเลยว่า ครึ่งหนึ่งของ สิบสอง ราศีจะต้องเป็นลักษณะเนี่ย เหมือนกับดวงจะดีแล้ว แล้วมันติด มันจะติดอะไรเนาะ ประมาณเนี้ย อืม เดี๋ยวเราก็ทำนะ เหมือนที่อาจารย์ไปทำบุญเนี่ย เชียงราย เชียงใหม่ อุดร หนองคาย วิ่งผ่านไม่รู้กี่จังหวัด เดินทางไกลมาก นะ แล้วล่าสุดไปพระธาตุล่าหนอง อาจารย์พูดเลยว่า อาจารย์มีโรคประจำตัวด้วยเนาะ แล้วอาจารย์ก็แบบ เกิดอาการบวม บวม เพราะว่าทำพักผ่อนน้อยนั่งรถนานอะไรประมาณเนี้ย อาจารย์เดินทางนำดวงชะตาของ ลูกศิษย์ทุกท่านที่ที่ฝากดวงไป แล้วก็ไปไว้กลางแม่น้ำโขงวังเก่าของเจ้าปู่นะ เป็นวังพญานาคนะคะ ซึ่งตัวอาจารย์เองเอาดวงของตัวเองไปทำสามปีหนึ่งครั้ง อาจารย์เชื่อว่าเป็นการที่ คนจะทำคุณไสยมนต์ดำอะไรเราไม่ได้ หรือจะทำร้ายอะไรเราไม่ได้ เพราะเราได้ฝากดวงกับพระองค์ท่านแล้วนะคะ เรียกง่ายๆว่า แล้วก็ไปลอยทุกข์ลอยโศกทั้งหลายทั้งปวง กลับมาก็จะเป็นเขาเรียกว่าพลิกดวงจากร้ายกลายเป็นดี แต่อาจารย์มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า อาจารย์ทำขนาดนี้เลย เพื่อทุกๆคน เพื่อลูกศิษย์ เพื่อคนที่ฝากดวงไปอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นท่านโชคดีจริงๆ ความปรารถนาดีก็ต้องการแค่ว่า เออ พอเนี่ยลูกศิษย์ก็จะโทรมาบอก เออ สำเร็จแบบนี้นะอาจารย์เริ่มดีแล้วเริ่มอะไรเงี้ย อาจารย์ก็ดีใจไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ทุกราศีตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบหนึ่งเนี่ยอยู่ในกำมือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อาจารย์จะพูดตรงนี้เลยไม่กักแล้ว ห้าสิบเนี่ยอยู่ในกำมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกห้าสิบเนี่ยเป็นดวงชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นถ้า คุณยังมั่นใจอีกว่า ดวงคุณมีบุญเก่าเยอะ หรือคุณกำลังมั่นใจในความสามารถของคุณ อาจารย์บอกเลยชั่วโมงนี้คุณไปไม่รอดแน่ มันแปลกๆมากๆเลยนะสำหรับคนที่ ที่กำลังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการจะต้องเสริมดวงหรืออะไรเงี้ย จะบอกเลยว่าจะติดขัดผิดปกตินะคะ